วันนี้นะครับเดินทางมาที่วัดโนนสวรรค์ศิลาอำภานะครับ บ้านป่าขาชุมชนครับตำบลสองคอน อำเภอโพไซ
สายโยก
จังหวัดอุบลราชธานีครับ โอ้วัดเพิ่นสวยงามครับ เบิ่งครับ มีพระเจ้าใหญ่องค์ขาวครับ
เราจะสายโยกไป
สูงตระหง่านเลยนะครับ ดูแล้วเอิบอิ่มนะครับ
หาตรงถึงสายโยงนะครับสายโยง
วัดเพิ่นมีรูปปั้น หลายชนิดครับ จักอิหยังต่ออิหยังนะครับ ผมก็ บ่รู้ชื่อเพิ่นจั่งใดครับ นี่ครับรูปปั้น พญานาคบ่หรืออิหยังครับ ตัวนั้นก็ เจ้าแม่เอ่อโสมลีวิภาเทวนาคเทวีครับตัวนั้น